สวัสดีครับ นี่คือโรงแรมที่เรามาพักครับผม สิพาเบิ่งบรรยากาศภายในโรงแรมครับ ติดริมทะเล พี่น้องบรรยากาศดีดี รถก็อยู่ข้างล่างนะครับ ป๊าด วิวดีแฮงพี่น้อง ที่เกาะสมุยครับผม ขออนุญาตย่างลงบันไดครับผม บรรยากาศนี่ก็คือแม่แซม
สวยมากค่ะ
แล้วก็พี่นัทที่
หา location นี้เพื่อ FC และโตเกียวเลยนะคะ ดูบรรยากาศรอบๆ เห็นวิวทะเล เห็นไปหมดเลย
มีวิวทะเลครับผม แม่เราจัดอยู่ข้างล่างนี่ไหมนี่ บรรยากาศรอบๆครับ เดี๋ยวผมมียางให้มันทันเหมือนกันเนี่ยเรียน อย่ามาทัน เร็ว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 
ทางวิวทะเล
ห้ามไถลลงนะครับ ตาบึงพี่น้อง ผมก็เคยมาเที่ยวเรียกคือกัน สวัสดีครับ เราจะลงไปหาด ตอนนั้นมีหอดผักบ้านเฮาเอง พืชผักสวนครัว
ตะไคร้
เออ ตะไคร้ แล้วก็ใบกะเพรา มันบักเขือคืน กล้วยมีวะ หมอสั่งไว้เนี่ย
แม่ หาทำไงดี
ปอดกับแฮงเข้าพอดี
คุมบอดขึ้นเด้อกาขึ้น
มีอันรถอันนั้นมารถอยู่ไหมเขาเอิ้นนี่ยังก่อน วีลแชร์วีลแชร์ มันยังบ่สุดอีกอยู่
จังมาจะเป็นยังไงปวด
ว้าวบรรยากาศพี่น้อง ขอโทษขออภัยครับผมอาจสิเว้าดูเนี่ยเพราะว่าบ่เคยพ้อ อาดย่อยเลยอาหารเนาะ
กินไหมปะ
ครับผม
มันดีมองเนี่ยจะให้เลย มันดีมองจะมาใกล้รถ
อันนี้ปิดกี่โมงครับ
อันนี้เราอาหารเปิด11 โมงก็ปิด5 ทุ่มครับเรา
เราต้องต้อนรับ
อ๋อ ใช่แล้วก็อันนี้เป็นคูบา ใช่ครับคูบา
อันนี้มันบรรยากาศหมองจัดงาน
อันนี้หาดด้านนี้เลยครับเดี๋ยวไปโชว์
มาหาอะไรอยู่นี่เหรอ
ตรงนี้ก่อนครับแล้วก็เดี๋ยว
แม่อีกฝั่งนึง
ก็หาดของเรานะครับ
นี่เขามีรถมาส่งนี่
ใช่ครับ
ต้องรถไปไหม
แต่จะเป็น buggy ช่างครับไม่ใช่ buggy
อ๋อ
ก็จะมี buggy บริการ24 ชั่วโมงเลยครับ ด้านนี้เป็นด้านหนึ่งที่สามารถจัดงานได้ที่เดียวกันครับ
แต่ที่ดิว เดี๋ยวไปได้เลยใช่ไหม แต่ที่ดิวไว้ก็คือมีเวทีอะไรให้ใช่ไหมครับ
ไซส์เท่าไหร่4 คูณ 6 4 คูณ 6สูง สูง 4 สูง 4ใช่ครับเมตรครับ ก็อยู่นะ
เดี๋ยวดิวอะไรก็ได้
ก็จริงๆแล้วปกติเวทีเราก็ตั้งตรงนี้ครับผม
ตั้งมาหันหน้ามีใช่ไหม
เฉียงหรือว่า
สามารถเฉียงได้หรือว่าเฉียงได้
แต่ว่า
เฉียงได้หรือ
ตรงเลยใช่ไหมหาดแบบ
ไม่ได้ไปเที่ยวให้ไปซีแบบ
หรือว่าจริงๆถ้ามีแต่ว่าฝั่งนู้นน่าจะ private มากกว่า จะเป็นส่วนตัวมากกว่า
เพราะว่าร้านอาหารจะเห็นเรา
ใช่ใช่ครับ ก็จะเห็นความม่วนของเรา
มีคน
เพราะตรงนู้นเราจะม่วนได้จอยๆไปครับ เพราะเดี๋ยวตรงนู้นมันจะมีร้านอาหารแล้วก็ข้างในมันจะเป็น ซีเข็มทองครับ เป็น
แล้วตรงนี้จะเป็นเก้าอี้โต๊ะ
มีเป็นเก้าอี้โต๊ะใช่ครับแต่ว่าก็คือสามารถ
บรรยากาศครับ
น้ำเสียอยู่นะ
ห้องน้ำมีบ้านปกติเป็นใช่ครับ
แบบย่อยเลยครับเขาห้องมานี่
อาหารเยอะแล้วพอดี น้ำเป็นตะเลียนนอตอนนี้ไหม
ใช่ครับอันนี้คือ ก็คือจะเหมาะสำหรับพวกเด็ก family ด้วยแล้วก็
อันนี้คือของตึกนี้เลยใช่ไหมครับของโรงแรม
ใช่ครับใช่ครับก็คือพื้นที่ของโรงแรมตึกตรงต้นหูกวางตรงนี้เลยครับ
เวทีเราจะ ตรงไหนมุมกล้องถึงจะไม่บังบดบัง
คนนกวงพอดีเลย
ไม่ได้เป็นติเวทีมันกล้องมันจะเห็นป่ะเนี่ย
เฮ้ย
แต่เห็นใจลงไหมกล้องมันไม่เห็นเลย ตรงนี้แม่ตรงนี้ดีไหมฮะ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของมุมกล้องมุมอะไร
หรือว่าจะไปดูไปดูพื้นที่ว่างตรงไม้ก่อนไหมครับหรือว่าอยากได้ตรงหาดมากกว่าหาดมากกว่า
อยากได้ อยากได้หามากกว่า
ได้ครับพี่ซามี่
เพราะมันเป็น feel มันจะมีแบบน้องแบบเป็นโชว์ชุดว่ายน้ำ
ไม่มีปัญหา ได้เลย
ถ้าจะเป็นเดินประกวดชุดว่ายน้ำอะไรเงี้ย
เป็นเด็กๆสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้เลยครับก็คือมีตรงนี้ถ้าพี่ซามี่อยากได้ตรงนี้หรือว่าตรงต้นใต้ต้นหูกวางตรงนี้ก็ได้ครับ
ที่ว่าตรงนี้จะสวยเพราะถ่ายไปมันจะเห็นวิวทะเลที่กว้างใช่ใช่
คือมุมกล้องอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่ซามี่
ตัวไหนหลักไหน
โอเค
หลักเสานี้ได้ไหมครับเสาแรกเลย
ก็โอเคอยู่นะเพราะคนเราประมาณกี่คนแม่ประมาณเท่าไหร่นะ
เป็นเวที
เริ่มครับผม
38
38ก็จะพอดีจะไม่ใหญ่เกิน เสาร์นี้ใช่ไหม
เดี๋ยวเริ่มจากเสานี้ครับผม
เวทีนี้เนาะ
ใช่ครับ
บรรยากาศ
ตรงนี้ก็จะเป็น
เป็นโต๊ะนั่งใช่
แบบ
แม่เรา
แต่ถ้าอันนี้เราจะกิ้งไหมนะ
มันจะกริ้งบ่
อันนี้เราจะเป็นแบบเราจะไม่กลิ้งครับ
ว่าพื้นที่กลางมันเป็นมองยาง
มันอาจจะ
มองยางเหมือนสีได้ไหม
แล้วอันนี้จะเก็บไหมคะ
ซันเบดเก็บครับ
อ๋อเก็บให้เนาะโอเค
ซันเบด ทั้งโต๊ะแล้วก็ขา
ถ้าได้อยู่เพราะเขาจะเก็บอันนี้ให้
ร่ม
แล้วชิปนู่นเหรอ
ค่ะบอส ค่ะเขาจะเก็บนี้ให้ เราก็จะได้บริเวณตรงนี้ที่มันไม่เอียง ถ้าเมาอ่ะจะกลิ้ง
<laughs> โอ้
อะไรสดเหรอ
บรรยากาศดีพี่น้อง
สวยมาก
รายละเอียดได้อยู่
รายละเอียดดี
สวัสดี
ยิ่งได้เต็มที่
แล้วก็ห้องน้ำอีกที่หนึ่งจะเป็นตรงตึกสีดำๆตรงนี้ครับผม
อ๋อก็ไม่ไกลนี่
ใช่ครับมีสองจุดก็คือตรงจุดดำๆแล้วก็หลังบาร์เมื่อกี้ใช่ครับ
พูดของน้ำครับพี่น้อง
โอเคใช่ไหมบางที เวทีอยู่หมองนี่เดีย
อันนั้น
หน้ามานี่ ว่า
อันนี้อยู่ไหมคะ
เขาตั้งเกม
ซันเบดเดี๋ยวเบบเอาออกให้ครับ
เกต ทางร้านไปลูกค้ากระโดด ไปเลย
Decorate เวทีมันมีอะไรบ้างคะมีไหม
มีเวทีจะมีพื้นเวทีให้พรมเราสามารถหาให้ได้เป็นพรมแดงแล้วก็มี backdrop ขึ้นให้
backdrop มีอะไรไหม
เป็นโครงโครงอ่ะ
เป็นโครงไม้ใช่ครับเป็นโครง
แต่ไม่ได้แต่งเหรอคะหรือว่ามีแต่งไหม
ถ้าอยากได้แต่งสามารถแจ้งได้ครับอยากได้เป็นประมาณไหน
เราขอดูเลยว่าละปกติจะแต่งเป็นแนวไหนบ้างอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ครับ
อ๋อได้
เราจะเลือกเผื่อเลือกอะไรเงี้ย
อ๋อได้เดี๋ยวยังไงเบบขออนุญาต
มีรูปแบบแบบ decorate แบบเวทีไหมว่ายังไงโต๊ะ decorate แบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโต๊ะเวทีเบบอาจจะยังไม่มีรูปครับแต่ว่าเดี๋ยวยังไงเบบส่งรูปให้ดูอีกทีนึงเดี๋ยวขอประสานงานกับพี่หมิง
โอเค หรือถ้าเวทีเนี่ยมันจะต้องมีป้ายชื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยเราไหมครับ
หมายถึงว่าป้ายชื่อเป็นป้ายห้อยข้างหน้าใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นไหมอันนี้ถามดูว่าปกติมีไหมอ๋อ
เอายังไม่มีปกติไม่มีครับปกติเป็นแค่ cover เป็นพรม cover เฉยๆใช่ครับ ใช่
เพราะเราไม่มีโลโก้อะไร
เดี๋ยวรอติดตามนะครับพี่น้องรอติดตาม น้ำบ้าได้อาบพี่น้องลงเรือมากกินข้าวแล้วก็มาเบิ่งสถานที่จัดงานนะครับพี่น้อง
ประมาณนี้ แต่ว่าทาง
อืม